แตกตื่นทั้งซอย แนทเกศรินแปลงโฉมเป็นเมียยากุซ่า เอาใจชายไทยบุกส่งความแซ่บถึงบ้านค่ะ ทำเอาแตกตื่นทั้งย่านลาดพร้าว นึกว่าแก๊งยากุซ่าที่ไหนมาบุก ที่ไหนได้เซ็กซี่สตาร์แนทเกศริน ชัยเฉลิมพล ฉายาเจ้าแม่หนังแผ่น นำขบวนมอบความสุขชายไทยถึงบ้าน เรียกว่าจัดใหญ่จัดเต็มกับการเดินโปรโมทผลิตภัณฑ์อาหารเสริมบำรุงท่านชายยากุซ่า ซึ่งเจ้าตัวก็เป็นหนึ่งในหุ้นส่วนและก็นั่งแท่นเป็นพรีเซนเตอร์การันตีด้วยตัวเองละค่ะ โดยแนทเกศรินก็เปิดใจถึงแคมเปญนี้ว่า ไม่ต้องแตกตื่นค่ะ เพราะภาพที่เห็นเป็นเพียงการโปรโมทผลิตภัณฑ์อาหารเสริมบำรุงท่านชายยากุซ่าของแนทเองค่ะ ไม่คิดว่าจะทำให้แตกตื่นกันขนาดนี้ นั่นก็คือแนทอยากจะไปมอบความสุขให้กับลูกค้าคนพิเศษด้วยตัวเอง ในเมื่อต้องออกไปหาลูกค้าทั้งที ก็ต้องจัดเต็มกันหน่อย เดี๋ยวจะเสียชื่อแนท แนทก็เลยยกขบวนไปมอบความสุขกันถึงบ้านไปเลยค่ะ ใครที่สนใจอยากให้แนทไปเสิร์ฟความสุขถึงที่ สามารถติดต่อได้ที่ Facebook Yakuza Thailand Instagram Yakuza Thailand Official ส่วน ไลน์ นะคะก็คือ Yakuza ถ้าเป็นเว็บไซต์แล้วก็ yakuza thailand dot com ค่ะ รับรองไม่ผิดหวังแน่นอนจ้า